Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันครับ อัปเดตหนังใหม่เข้าฉายในสัปดาห์นี้พบกับภาพยนตร์ที่สร้างมาจากมังงะ Boys Love ของอาจารย์ยูโทโยตะ ต่อมาครับได้ถูกสร้างเป็นซีรีส์วายที่สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วเอเชียมาแล้วกับชื่อ Cherry Magic สามสิบ ยังซิงกับเวทมนต์ปิ๊งรักจำนวน สิบสอง ตอนด้วยกัน ก่อนที่จะกลายเป็นภาพยนตร์เรื่อง Cherry Magic ถ้า สามสิบ ยังซิงจะมีพลังวิเศษที่กำลังจะเข้าโรงในสัปดาห์นี้ ซึ่งหนังเล่าเรื่องของอาราจิที่รับบทโดยอากาโซเอจิหนุ่มออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่อายุใกล้ขึ้นเลข สาม แล้วหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้องเก่งให้ได้แบบคุโรซาวะที่รับบทโดยเคอิตะมาจิดะก่อนวันเกิดรุ่นพี่ในแผนกเดียวกันเล่าให้อาดาจิฟังว่าถ้ายังรักษาพรหมจรรย์ให้ได้จนอายุ สามสิบ จะกลายเป็นผู้วิเศษ เขาคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไร้สาระ จนกระทั่งวันที่เขาอายุ สามสิบ เต็มตัว เขาก็ค้นพบพลังวิเศษทำให้เขาเนี่ยอ่านใจคนอื่นได้เมื่อแตะตัว แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจไปมากกว่านั้นคือเมื่อเผลอไปแตะตัวกับคุโรซาวะ เขาก็ได้ยินว่าอีกฝ่ายแอบชอบเขาอยู่ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเตรียมชมกันได้แล้วในโรงภาพยนตร์ครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.